เล่นเพลงเรือกันบ้างดีกว่า
เพลงเรือใช่ไหมล่ะ
อ่า
เอาเรือมาคนละลำหรือลำเดียวกัน
โอ้โหมีอยู่สองลำในเรือเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเธอ
มีลำเล็กลำใหญ่เนี่ย
เธออย่าลงเลยลำเล็กมันโคลง
ฮะ
ลงลำใหญ่ดีกว่า
อืม
ลำชั้นสบายเลยสองคนเนี่ยละอออยู่ท้ายชินกรอยู่หัว
งั้นผมไม่กล้าลงเรือผมเกาะข้างเรือไปได้ไหมล่ะ
อุ้ยจะบ้าพูดถ้ามันเข้า พจนานุกรมเขาเขียนไว้ว่าอะไรรู้ไหมไม่ใช่ข้างเรือ
อะไรล่ะ
เขาเรียกแคมเรือ
ผมไม่กล้าพูดอะสิ
อืมบอกเกาะแคมไม่ได้ไหมอย่างเงี้ย
ฮะ
แหมเรือไม่ประยูรนี่ไม่ใช่แคมเรือธรรมดา
เรืออะไรล่ะ
มันน่ากลัว
เรืออะไร
เรือตังเก
ไม่ไม่ใช่หรอก
ฮะ
เรือรบ
โอ้โหใช่ใช่
มากไปแล้วไอ้แบบนี้มันต้องเปิดหัวแล้ว
เนี่ยวิ่งข้ามประเทศเลยนะ
เอาละตอนนี้ต้องมีไหว้ครูก่อนเพลงเรือเนี่ย
เอาสิครับ
เออเออเออเอยก่อนประนมก้มกล่าวข้าพระเจ้าจะไหว้ครูที่ให้วิชาความ
ห้า
ลูกไว้ไหว้ครูเพลงเรือนะมาแต่เมื่อคนหลังนะท่านได้สอนท่านได้สั่ง
ให้ เฉียบ เฉียบ ห้า
ไว้มากมายไว้ผู้พักรักจำมาแต่โบราณโบราณทั้งภาคพจน์บทประพันธ์
ให้ เฉียบ เฉียบ ห้า
อันอำไพ
ให้ เฉียบ
ให้มาช่วยลูกสะขนให้มาดลจิตใจ
เฉียบ
ลูกจะร้องจะรำให้คมขำคมคายใครจะมองลูกเข้ามาให้ถูกตาถูกใจให้เพลงเรือพวกผู้ชายพ่ายแพ้ เอ่ย
ใครจะมองลูกเข้ามาให้ถูกตาถูกใจเข้ามาเข้ามาให้ถูกตาถูกใจ
เข้าเข้ามาให้ถูก จะมาเข้ามาให้ถูกตาถูกใจให้เพลงเรือพวกผู้ชายพ่ายแพ้
เพลงเรือ ผู้ชายพ่ายแพ้
เอ
เออ่
ย
เออเออเออ
ไหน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 ห้า ให้ เฉียบ เฉียบ
เรือของพี่มีรักบรรทุกหนักเต็มที่ล้วนแต่สิ่งที่ดี
ห้าให้
มีมาให้รักชาติศาสตร์กษัตริย์ปฏิบัติไม่เบี่ยงรักชื่อรักเสียงเมืองไทยเช่นรักของพี่ที่มีต่อน้องหนึ่งไม่มีสองอย่าสงสัยมันเกิดก่อบริสุทธิ์เปรียบประดุจทองแท้ไม่มีวันพันแปร
ห้า
เปลี่ยนไปถ้าจะเปรียบเป็นเพชรประดุจดังเม็ดน้ำค้างไม่เอาเยี่ยงเอาอย่างโจรระภัยถ้าจะเปรียบเป็นดินไม่ใช่ถิ่นบุกรุกอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ไม่ถูกไล่ถ้าจะเปรียบเป็นน้ำก็หล่นพรำจากฟ้าน้ำของพี่กลั่นมา จากใจถ้าหากได้แม่หนูมาเป็นคู่พายเรือจะพาแม่บุญเหลือ ไปเหนือใต้
เอ่ยปากฝากรักมันให้กระอักกระอ่วนแถมจะมาชักชวน ไอเหนือใต้พูดถึงไปทางเหนือน้องนึกเบื่อขยะมันเละเทะเกะกะ คลื่นใส
ถ้าหากไม่ไปเหนือเรานั่งเรือไปปากมูลชมชาวประมงเขาศูนย์ รายได้อยากจะชวนโฉมยงไปจับกระจงที่ภูเก็ตไม่โกหกหมกเม็ด เชื่อไหม
ไอ้เรื่องจับกระจงน้องไม่ประสงค์ก่อเวรถึงใครไม่รู้ไม่เห็น ก็อายใจ
เชิญแม่งามคำชมแม่น้ำเจ้าพระยาชมนกชมปลา ชมไม้
โอว่าเจ้าพญา อนิจจาชอกช้ำใครเล่าหนอก่อกรรม น้ำไม่ใส
เรามาชมความงามที่อารามสวนหลวงหลายฝ่ายหลายกระทรวงสร้างถวาย
รอบพอมังคลามีมัจฉาวายวกแถมยังมีทั้งนก มีไม้
มองเห็นปลาว่ายน้ำบ้างก็นั่งก็ผุดแม่ชมยงนงนุช เห็นไหม
ปลาที่แสนเจ็บปวดนะอยู่ในขวดในตู้เพ่งพินิจพิสดู หดหูใจ
โน่นสกุณาบินทลาลอยร่อนไม่มีใครไล่ตอน ให้ตกใจ
ลาวสกุณาสกุณีมันอยู่ที่ในกรงจะไปทางไหนนะมันก็คง ไปไม่ได้
คนที่เขากักขังไม่รู้ว่าชังหรือรักไม่รู้ว่าจะกัก ไว้ทำไม
โหนกในกรงนะมันยังคงเศร้าหมองนะถ้าเป็นนกของน้อง จะปล่อยไป
ถ้าเนื้อเย็นเป็นของพี่จะให้มีอิสระจะดูแลเหมือนแม่พระ ประจานใจ ทั้งปลาทั้งนกอยู่ในโลกสดใสน้องทั้งพี่สามัคคีรักใคร ไม่เบียดเบียนใครให้ทุกข์ใจเอ่ยทั้งปลาทั้งนกอยู่ในโลกสดใส ทั้งน้องทั้งพี่สามัคคีรักใคร ไม่เบียดเบียนใครให้ทุกข์ใจเอ่ย
แม่ นี่ก็เป็นเพลงเรือ
เพลงเรือ
ครับร้องเป็นสาระคติดีเหลือเกิน